อ้าว ลงไปแล้ว นอนไหม นอนไหม โอ้ นั่งนั่งนั่ง
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
มาลงบ่ มาเนี่ย กินนมอิ่ม ฮะ มามา ลงน้ำอีกบ่ หืม มา บ่ลง บ่ลงจ้า จะลงบ่ กินนมอิ่มก็ย่างมาลงน้ำเอง เออ เออ หืม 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 เฮ้ย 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 เด็กหน่อยเอ้ย เด็กตัวน้อยน้อย เพิ่น เพิ่น กำลังม่วน กำลังม่วน สนุกเขาเลย วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา หูกลางเลย เฮ้ย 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 โอ้ย นี่มองเห็นถูพร้อมเด้ เล่นแล้วก็ถูเสาพร้อมเด้ หืม หืม มวน เฮ็ดอะ มีเสียง สนุกแล้ว ย่า เฮ้ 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 ปีเอ้ย พี่ปี พี่ปีเอ้ย มาเล่นน้ำน้ำลาเด้อ พี่ปีเอ้ย มาเล่นน้ำน้ำลาเด้อ ฮึ มาเร็ว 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 เย้ เออ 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 หาเสาถู หาเสาถู ถู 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 เออ อันฮอนลาฮอน อันฮอนลาฮอน เออ เกียกไส้ละมาถูเสาหยะดีปันยัง พุ่น ขี้ไข่ออกดีคัก พุ่น อืม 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 <laughs> คันตูด อืม เย้ย อากาศดีล่ะบ่นอนเต็มมื้อนี้หึ คือบ่นอน หึหึ เด็กเอ้ยเด็กน้อยเฮ็ดหยังกะตาฮักไปเบิด ไปไส เฟียข้างหัวไปแล้วไปจอบลงน้ำอีกแล้วพี่น้องโอ้ มึน เลียนไปเลียนมากกับไปลอยลงน้ำ เออ ฮิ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  ติลิวติลิวติลิติด แน่ บรรยากาศดีด้วยนะวันนี้ลมว่อยว่อย เด็กน้อยห่าว โอ้ปวดฉี่ นี่เก่งแต่ว่า อีฉลาดแท้พุ่น เออปวดฉี่ถอยหลังไปฉี่พุ่น เออเก่งเก่งเก่งบ่มาฉี่ใส่หมองแม่กินหญ้า เก่งมาก ฉลาดฉลาด อุ้ยกางขาแม่ ไปลงน้ำต่อ เออ ทำธุระส่วนตัวเสร็จก็ ไปเล่นต่อ จะจะลงทั้งสี่ขาก็กลัวแม่เรียก กลัวขึ้นมาไม่ทัน อืม อืม ยะ หูกลางหูกลาง หูกลางหางฉี่ อืมมีเสียง หาวหาว เอาลงสี่ขาไหม อืม อ้าวลงไปแล้ว นอนไหม นอนไหม โอ้นั่ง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 ปากอ่าง
เออดึงหน่อยไปเล่นอ่างอยู่เลย อ่า เอาอ้อยมาแล้วนะครับเกิดแม่ดา
ไอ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 
ได้ด้วย อาจารย์เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณอ้อยหญ้าแล้วก็กับข้าวคนด้วยนะคะ
ข้าวแล้วคนเรื่องกลาง
อ่าทั้งทั้งของคนแล้วก็ของช้างนะคะจาก อ่าแม่แม่ของ พี่ล่ำใหญ่นะคะแม่ยังเกาะ
ช้างเกิดแม่ดา
แม่ดา
ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้แม่ดาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยเงินทองธุรกิจการงานเจริญรุ่งก้าวหน้าตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับสาธุขอบคุณครับ
สาธุค่ะได้มาแล้วนะคะทั้งหญ้าทั้งอ้อยอุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออมาอยากได้เขาเขาหอบไปเออ ไอ เด็กหน่อยกินบ่ได้พุ่นเด็กหน่อยไปเล่นน้ำพุ่นไปไป ไปเล่นน้ำเด้อ ไปลูกไปพุ่นอยากได้เขา พุ่น นูนะคะเอาไปให้พี่ปีนะคะ ทั้งอ้อยทั้งหญ้านะคะแล้วก็กับข้าวคนด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา กิจการการงานการเงินก็ขอให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ Happy Birthday นะคะแม่ดา เอามาหันตูดใจแม่แม่ระบาดตานี่ นี่นะคะย่าอู้ย่าได้มาเต็มรถเลย
ได้
ย่ากินนาลีหรือว่าแสบหลายค่ะบ่ได้กินนานแล้วนะคะเอออ่อยพร้อม
มัดแล้วก็อ้อยมัด
คักคักคักเลยค่ะ พุ่นพุ่น นี่ลายอยากกินหญ้านะแม่เป็นก่าวแต่เนาะพูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปวะไปลงน้ำอีกวะ พูดอ่ะ โย่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน เร็วๆ เอาสวัสดีค่ะสวยๆ ขาว ขาวเอ้ย ขาวสวัสดีค่ะก่อน หืมหืมโอ้โหตามกันกับแม่ ไปแล้ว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 เอาลงบ่อน้ำเออทั้งกินทั้งเล่น นอนลงนอนลงนอนลงดีๆนอนลงอ่ะนอนลงนอนลงลงลงสี่ขาแล้วนะคะ แต่ยังไม่กล้านอน กลัวแม่เรียกแล้วจะลุกไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่น <laughs> บอกว่าตัดขาดควบเลย <laughs> ลงลานเด่นน้ำไหลดำปึ๊ดเลยวันนี้เล่นไส้แล้วเล่นมาเล่นน้ำอีก เฮ้ยถึกใจเด็กน้อย เจอกันไหมจ้า บ๊ายบายไอ้บ่ลูกลงอีกบ่ลงอีกบ่ยังลงตะขาเนาะอู้บ่นอนเนาะขันนอนเซของนี่แม่ได้เร็วเร็วมานอนเซเร็วเร็วมามามานอนน้ำนี่แม่หนูหนาวอยู่ค่ะหนูบ่ทันนอนดอกโอ้โหพี่ปีแซ่บบ่ลูกนี่หลังจากดูน้องใบข้าวเล่นน้ำมาดูพี่ปีได้กินอ้อยอย่างแซ่บเลยเออพอดอะหมอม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 มือคำอ้อยแม่ทั้งอ้อยทั้งหญ้ากินนารีนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะนี่ปีบอกอ้อยกับหญ้ากินนารีน่ะหญ้ากินนารีน่ะบ่ค่อยตกท้องเลย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยตกถึงท้องเลย <laughs> ส่วนอ้อยก็ได้กินอยู่แต่นานๆได้กินทีเพิ่นว่าเออแซ่บหลายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า